สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับผม อ่าไม่ได้อัพคลิปนานแล้วนะครับผม วันนี้ อ่า มาดูมอไซค์นะครับผม เค เอส อาร์ ครับผม ก็เราจอดรถทิ้งไว้นานครับไม่ได้ใช้งานนะครับตอนนี้น้ำมันน้ำมันแห้งหมดเลยนะครับผม น้ำมันแห้งนะครับ ไม่ได้ใช้งานหลายเดือนมากนะครับ เพราะว่า ลูกชายเขาไม่ค่อยได้ขับนะครับผม เดี๋ยววันนี้ เราไปเอาน้ำมันมาเติมครับแล้วลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะยังใช้ได้อยู่ไหมครับผม เย็นได้ยินเสียงน้ำมันแก๊กๆอยู่นะครับแต่ว่า เหมือนมันน้อยมากครับผม สตาร์ทไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นี่เติมซื้อน้ำมันมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เติมก่อนครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะติดไหมครับผม หรือว่าจะได้ไปหาช่างครับผม ก็รถจอดนานครับผมจนน้ำมันมันระเหยออกหมดนะครับ แต่ก็ยังไม่แห้งนะครับยังมีอยู่ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติด เหมือนน้ำมันมันน้อยเกินไปครับผม อ่ะเติมไปแล้ว เก้าห้าหนึ่งร้อยบาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวลุ้นกันครับ ไฟยังมีอยู่นะครับผม เค เอส อาร์ ตัวนี้ยังเป็นคาบูอยู่นะครับผม ลุ้นกันครับผม ดึงโชคหน่อยครับ โอ้ยังติดอยู่ครับผม โอ้ ยังติดอยู่ครับผม ต้องดึงโชคไว้หน่อยครับ อ้าว ยังติดอยู่นะครับผม เช็ดคราบน้ำมันนะครับผม ยังติดอยู่ครับผม โอ้โหนะครับทิ้งไว้หลายเดือนครับแต่ยังติดอยู่ครับผม ไม่ เดี๋ยวให้ชมนะครับผม เดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ชม นี่ครับผม ไม่ได้ใช้หลายเดือนยังสตาร์ทติดครับผม เติมน้ำมันไปก็ใช้ได้ครับผม คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ฝาก เอฟ ซี นะครับผม ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เขาเล่นกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม นะครับใครรู้ราคาปล่อย นะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าเขาซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ที่จริงไม่ค่อยได้ใช้งานก็อยากจะปล่อยอยู่นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นเป็นคาบูนะครับเครื่องยังเป็นคาบู ก็ประมาณนี้ครับผม อ่ะดับแล้วนะครับผม แต่ยังใช้ได้นะครับสตาร์ทยังสตาร์ทติด เนี่ยครับของแต่งก็ประมาณนี้ ของแต่งก็ยังสวยๆนะผม จัดทรงมาประมาณนี้สวยงามครับผม ไม่ ใครอยากได้นะครับใครหาอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่นะผม เนี่ยยังสวยอยู่นะ เนี่ยบางโคนหน้าก็จะแต่งประมาณนี้นะผมปกติมันจะเป็นสไตล์วิบากครับ แต่นี้เอามาแต่งเป็นแบบ เป็นแบบอย่างเงี้ยครับก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ดูนะครับผมใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้ทักได้นะครับผม ใครอยากได้ทักได้นะครับผม เนี่ยเพิ่งเติมน้ำมันไปนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทอีกรอบนึง เมื่อกี้มันดับเอง ชึงเดียวติดนะครับผม เครื่องเดียวติดครับผม อ่า เนี่ยครับผม ใครอยากได้นะครับ อ่า จอดนานครับผมไม่ค่อยได้ใช้ เบรกเบรกหลังนี่รู้สึกว่า เบรกหายนะครับ เบรกหลังนี่ต้องไปเช็คนะครับ เหมือนเบรกหายนะครับผม เบรกหลังเนี่ย ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลงให้ชมนะครับรถไม่ได้ใช้งานนาน ก็เลย ไปเติมน้ำมันทดลองใช้งานดูนะครับผม ก็คลิปนี้ เพื่อนๆถ้าใครรู้ราคานะครับ ว่าเขาเล่นกันอยู่เท่าไหร่นะครับเผื่ออยากจะปล่อยนะครับผม เผื่อเผื่อจะปล่อยนะครับ เผื่ออยากจะปล่อย ถ้าเพื่อนๆรู้ราคานะครับว่า เค เอส อาร์ ตัวนี้ เขาเล่นกันอยู่เท่าไหร่นะครับฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็มาติดเครื่องรถให้ดูนะครับรถจอดนาน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนรู้ราคานะครับเขาเล่นกันเท่าไหร่รุ่นนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปบอกหน่อยนะครับผมเผื่อผมอยากจะขายสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม